Now that's what I call a happy ending. So really, the only thing I've got left to do is what I do best, and that's send the crowd home happy. So without any further ado, I must bid you goodbye. Good night.
หลังจบรายการ AEW All Out มันมีหลากหลายเรื่องราวครับที่ทำให้แฟนมวยปล้ำถึงกับช็อกไปเลย การมาของ Ruby Soho การมาของ Adam Cole Bebe และแน่นอนกับ Bryan Danielson สุดยอดนักมวยปล้ำแห่งยุค ว่าแต่เขามาอยู่ที่นี่ได้ไง เหตุผลเป็นเพราะอะไร คลิปนี้ครับเราจะเล่าถึงเรื่องราวเหตุผลครับที่ Daniel Bryan หรือว่า Bryan Danielson เนี่ยถึงได้ย้ายมาที่ AEW ถึงแม้ว่าเขาจะยังรัก WWE อยู่ก็ตามครับย้อนกลับไปในวันที่ 30 เมษายน 2021 ครับ ศึก Friday Night SmackDown โดยคู่เอกของวันนั้นคือแมตช์ที่โรมันเรนส์ครับป้องกันแชมป์ Universal กับ Daniel Bryan และบทก็คือว่าถ้าหากว่า Bryan ในวันนั้นเขาแพ้ครับ เขาจะต้องออกจาก WWE ไป และมันก็จบลงที่ Bryan แพ้ครับให้กับท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรนส์แบบที่หลายคนก็น่าจะคาดเดาได้ไม่ยาก แต่ตอนนั้นครับมันไม่ใช่แค่บทครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไบรอันหมดสัญญากับ WWE พอดีทำให้เขากลายเป็นฟรีเอเจนต์ครับ คือคนส่วนใหญ่ภายในบริษัทเนี่ยนะฮะณตอนนั้นต่างก็เชื่อว่าเขาน่าจะต่อสัญญากับสมาคม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อาจจะกลับมาอีกครั้ง อาจจะไปอยู่ Raw ก็ได้ อาจจะต้องการพัก คือบทมันก็ดิ้นได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตามรายงานจาก Body Slam นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยไบรอันนั้นเลือกจะเซ็นสัญญากับค่ายคู่แข่งอย่าง AEW การมา AEW ของ Bryan Danielson นะครับถูกวางเอาไว้แล้วครับว่าเขาจะย้ายมาปรากฏตัวครั้งแรกครับในศึก AEW Dynamite Grand Slam รายการประจำสัปดาห์ตอนพิเศษครับที่สนาม Arthur Ashe Stadium ที่จะมีแฟนมวยปล้ำครับเข้ามาชมมากกว่า 18,000 คน ซึ่งนั่นครับจะเป็นสนามประวัติศาสตร์ครับของค่าย AEW เพราะว่าจะมีคนเข้ามาดูมากที่สุดครับตั้งแต่มีค่ายนี้มา แต่ด้วยข้อจำกัดเรื่องโควิดครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยแผนนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ เพื่อความชัวร์ที่ว่าไบรอันจะได้รับเสียงเชียร์เสียงต้อนรับจากแฟนมวยปล้ำล้นสนาม ที่จากเดิมครับจะได้ปรากฏตัวช่วงปลายเดือนครับวันที่ 22 กันยายนนู้นเลย แต่ว่าต้องมาเป็นต้นเดือนแทนครับในรายการใหญ่อย่าง All Out ศึกใหญ่ของ AEW ล่าสุดครับอย่างศึก All Out 2021 ถูกพูดถึงครับในฐานะหนึ่งในโชว์มวยปล้ำที่ดีที่สุดในรอบหลายปี หรืออาจจะดีที่สุดครับในรอบทศวรรษเลยก็ว่าได้ ทั้งความสนุกในแมตช์การปล้ำรวมถึงความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นในโชว์ โดยในโชว์วันนั้นครับแฟนๆคาดการณ์ไว้ว่า Bryan Danielson นั้นจะมาแน่นอน แต่ว่าเจอเซอร์ไพรส์หนักกว่าครับก็จะมีทั้งมิโนรุซูซูกิอีกหนึ่งตำนานนักมวยปล้ำจากญี่ปุ่นครับที่มาปรากฏตัวรูบี้โซโฮหรือว่าอดีตรูบี้ไรออตครับที่ก็มาปล้ำ Casino Battle Royale แล้วก็ชนะไปได้ และสุดท้ายก็คือหลังจบคู่เอกครับที่ kenny omega สามารถเอาชนะคริสเตียนเคจไปได้ในการป้องกันแชมป์โลก AEW แฟนมวยปล้ำครับต่างคิดว่าไบรอันนั้นจะมาแต่ว่าเจอการมาของอดัมโคครับมากลบซะก่อน และก่อนที่สุดท้ายครับจะเป็นพระเอกอย่าง Bryan Danielson นั้นออกมาเป็นคนสุดท้าย ซึ่งก็ทำเอาแฟนมวยปล้ำครับกรี๊ดแตกไปเลย โดยไบรอันครับออกมาเล่นงานกลุ่มตัวร้ายอย่าง The Elite ครับจนเละ และพร้อมจะเปิดศึกกับแชมป์โลกอย่าง kenny omega เร็วๆนี้ครับ หลังจากจบโชว์ครับ Bryan Danielson บอกกับแฟนๆในสนามว่า นี่คือเหตุผลที่ทำไมนักมวยปล้ำถึงอยากมา AEW ข้อแรก คือสุดยอดนักมวยปล้ำนั้นรวมอยู่ที่นี่ นักมวยปล้ำเหล่านี้ทำงานหนัก ต้องขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ค่ายนี้ตั้งแต่วันแรก และเชื่อมั่นใน AEW ผมกำลังพูดถึง chris jericho หรือว่าจะเป็น jon moxley ที่ย้ายมาที่นี่ด้วย รวมถึงสุดยอดนักมวยปล้ำดาวรุ่งมากมายที่อยู่ที่นี่ มันก็น่าตื่นเต้น เมื่อคุณเห็นการมาของซีเอ็ม พังค์ คริสเตียนเคจ รูบี้โซโฮ คนที่ผมอยากขอบคุณมากที่สุด หรืออยากให้แฟนๆขอบคุณมากที่สุด ก็คือนักมวยปล้ำ AEW ดั้งเดิม เหตุผลข้อที่ 2 มันเพราะว่าแฟนๆมวยปล้ำแบบพวกคุณนั่นแหละ ที่ทำให้ผมมาที่นี่ และสุดท้ายเหตุผลข้อที่ 3 ผมคือนักมวยปล้ำ ผมไม่เคยหนีจากมวยปล้ำ ผมจะพามวยปล้ำไปกับผมทุกที่ และตอนนี้ผมย้ายมาที่นี่เพื่อปล้ำมวยปล้ำเท่านั้น มันมีหลายคนเรียกตัวเองว่าสุดยอด เรียกตัวเองว่า Elite ผมจะมาดูว่าพวกเขานั้นสุดยอดจริงหรือเปล่า ดังนั้น AEW ไปลุยกันเลย นอกจากนี้ครับตัวของ Bryan Danielson นะยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมครับเอาไว้ใน Media Scrum หลังจบโชว์ All Out ว่า จริงๆแล้วมันคือการต่อสู้ภายในตัวผมมาเสมอครับตอนที่ผมพูดหลังจบโชว์มันไม่ใช่แค่ promo นะไม่ได้แค่พูดตามบทหรอกมันคือเรื่องจริง ผมยังคงรัก WWE เหมือนเดิม และทุกๆคนที่ผมทำงานร่วมด้วย มันไม่เคยมีช่วงเวลาเลยครับที่ผมบอกว่าโอเคผมรู้แล้ว ผมว่าที่กำลังฟังอยู่หลายๆคนเนี่ยน่าจะมีคนที่แต่งงานบ้างแล้วนะอาจจะมีลูกอะไรแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าชีวิตผมเนี่ยดูเชื่องช้ามากขึ้นเยอะเลยมันไม่ตื่นเต้นเลย ผมแค่ยังต้องการให้ส่วนหนึ่งของชีวิตผมยังตื่นเต้นอยู่คุณดูสิที่นี่มันตื่นเต้นมากๆเลยนะ ถามผมว่าผมทำงานได้ไหมทำแบบไอ้คนนั้นได้หรือเปล่าเฮ้ยผมทำได้นะ ผมอยากจะออกไปแสดงให้ทุกคนเห็น ให้เป็นตัวอย่างว่า Elite ที่แท้จริงเป็นยังไงผมเนี่ยแหละ Elite CM Punk เนี่ยเขาจะมาบอกว่าเฮ้ยผมจะมาปั้นดาวรุ่งช่วยดาวรุ่ง เรื่องของเขาเลยแต่ผมจะมาที่นี่แล้วก็เตะหัวพวกแม่งให้หมด นั่นคือส่วนที่ไบรอันสัมภาษณ์ไว้นะครับแต่นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องราวที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของรายการ Tribute ครับถึงการจากไปของโบรดี้ลีที่เกิดขึ้นใน AEW เมื่อปีก่อนหน้าอีกด้วย นั่นคือจุดเริ่มต้นครับที่ไบรอันรู้สึกว่าถ้าหากว่าสัญญาของเขาหมดก็อาจจะมาที่ AEW ต้องเข้าใจก่อนครับว่า WWE นั้นให้เกียรติไบรอันมากเสมอครับ WWE นั้นพร้อมช่วยให้ไบรอันออกไปปล้ำนอกค่ายได้ทั้งที่ปกติแล้วเรื่องราวแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับใคร โดยไบรอันเสริมตรงนี้ว่าคือบางทีเนี่ยผมกับวินส์เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆผมยังรักเขาเหมือนเดิมบางทีเนี่ยเขาก็ปกป้องผมเกินไปผมแค่อยากจะออกมาทำทุกอย่างเต็มที่ มากที่สุด เท่าที่ผมจะทำได้ สุดท้ายแล้วผมก็ยังคิดว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องมานั่งเกลียดกันหรอกนะฮะจะแฟน WWE หรือว่าแฟน AEW ก็ตามเราต่างก็ชอบมวยปล้ำเหมือนกันถูกไหมแต่ว่าก็ต้องแยกแยะครับเรื่องวิจารณ์นั่นคืออีกเรื่องนึงเราเป็นผู้บริโภคครับจ่ายเงินดูก็ต้องบ่นได้สิ่งสำคัญที่สุดคือผมหวังว่าให้เพื่อนๆทุกคนครับมีความสุขกับการดูมวยปล้ำต่อไปและก็มีความสุขครับกับการดูสุดยอดนักมวยปล้ำอย่าง Bryan Danielson ครับได้โลดแล่นใน AEW รวมถึงค่ายอื่นๆครับที่เขาอยากไปในอนาคต และนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรบ้างกับการมาของ Bryan Danielson ที่ AEW คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ